สวัสดีครับผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ด Channel มื้อนี้จะพามาเบิ่งต้นเทียนนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดจังหวัดอุบลของเราก็มีงานแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ จะมีในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับนะครับ ปีนี้เพิ่นก็จัดงานมาทั้งหมดนะครับก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ก็คือภาพประมวลในงานนะครับ ที่ผมได้ไปบันทึกมานะครับ เป็นภาพประมวลนะครับ ประมวลภาพต่างๆมาให้กับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เขามาชมคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนักล่าเห็ด Channel ด้วยนะครับ ที่เห็นบางหันนะคือเพิ่นต้องฉีดน้ำใส่นะครับ เพราะว่ามื้อนั้นอากาศมันร้อนแห้งนะครับ อากาศร้อนมากนะครับต้นเทียนเพิ่นก็เลยพ่นน้ำใส่เนาะ คนก็หลายนะครับ มาเที่ยวชมงานแห่เทียนพรรษาเมืองอุบลนะครับ ของปีนี้นะครับ คนหลายนะครับ แต่ละขบวนนะครับ ผมบ่ได้บอกว่ามาจากอำเภอใดแน่นะครับ ผมก็จะประมวลภาพไปให้เบิ่งพอดีพองามนะครับ เดี๋ยวผมจะประมวลมาให้เบิ่งอีกนะครับจักคลิปเนาะ เอาคลิปยาวๆก็ได้นะครับนี่ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจมารับชมรับฟังนะครับ กับงานบุญประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ มันจะมีสองประเภทนะ ประเภทแกะสลักกับประเภทติดนะครับ ในการประกวดเพิ่นก็ได้ประกวดไปแล้วนะครับ ประกวดไปแล้ว แต่ผลยังบ่ทันรู้นะครับ ผมต้องรอผลการตัดสินนะครับ ว่าวัดใดกลุ่มใดจะได้นะครับ ในการประกวดเทียนพรรษานะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับสำหรับปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่ บ่ได้จัดมาสองปีนะครับ ก็คือปี หกสาม หกสี่ นะครับบ่ได้จัดมาสองปีนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด ปีนี้ก็พอจัดได้ก็เลยจัดไปนะครับ ของเอ่อประเพณีนะครับนี่แหละครับงานแต่คนคนหลายนะครับ ชมเพิ่นก็เข้ามาชมนะครับนี่ก็นางรำนะครับนี่ นางรำเนาะเพิ่นก็เต้นนะครับนี่ ม่วนกันล่ะครับพี่น้องงานนี้ แดดบ่ได้สน นี่ครับนางรำย่างรำนะครับ น้องๆย่าง <laughs> นางรำย่างรำนำนะครับผมก็จะซูมให้เบิ่งนะครับความน่ารักน่ารักของอ่า น้องๆนางรำนะครับ ครับน้องน่ารักมากนะครับ ผมจะซูมให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาภาพความน่ารักน่ารัก ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ของนางรำเพิ่นนะครับฮ้อนว่าซั่นนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยนะครับแต่ละคนโอ้ยอากาศร้อนแรงนะครับ อากาศร้อนแรงนะครับ นะครับผมก็
เป็นละเท้า ปูนบ่พอ ให้ปูนหน่อยโพด
เป็นละบ่
อืม
นะครับเนาะ
บ่งามแล้วบ่าย
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอยุตินะครับให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ
เอาไว้มันเคลียร์จังเฮ็ดใหม่ตัวนั้น
ลงนะครับให้รับฟัง ไปแบบสบายๆนะครับสวัสดีครับ